ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ 6 ตัวเต็ง คาดปาดมง MCI ส่อง 6 ตัวเต็ง มงลง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล2022 โปรไฟล์แต่ละคนไม่ธรรมดา ส่องโฉม 6 หน้าตัวเต็ง มงลง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล2022 แต่ละคนสวยสง่า พร้อมคว้ามงทองปี 2022 แถมโปรไฟล์แน่น ไม่ธรรมดา เหล่าแฟนนางงามเวทีมิสแกรนด์หายใจไม่ทั่วท้องจริงๆ ยิ่งใกล้วันประกาศรอบตัดสินในวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ยิ่งทำให้การประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ที่ปีนี้จัดขึ้นณประเทศอินโดนีเซีย ยิ่งร้อนระอุมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์เวียดนาม มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ที่ได้สาวงามครบแล้วทั้ง 68 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ สูสีกันมากๆ ซึ่งวัดได้ด้วยผลโหวตที่แฟนนางงามแต่ละประเทศต่างสู้ยิบตา ตามกดไลค์กดแชร์ภาพนางงามที่ชื่นชอบ ผ่านโซเชียลมีเดียของมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเพื่อช่วงชิงตำแหน่ง Country Power of the Year โดยผู้ชนะจะได้ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย โดยอัตโนมัติ ซึ่งคะแนนของอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ กับมิสแกรนด์เวียดนามนั้น เบียดกันมาชนิดหายใจรดต้นคอ ไล่จี้ แบบไม่มีใครยอมใคร แต่การประกวดนั้นจะต้องมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ที่จะคว้ารางวัลสาวงามบนเวทีแห่งนี้ วันนี้ทีมข่าวจะพาไปส่องโฉมหน้าตัวเต็ง มิสแกรนด์ 2022 อันดับที่ 1 อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 แน่นอนว่าเป็นคนอื่นไม่ได้นอกจากอิงฟ้า สาวสวยวัย 26 ปี สูง 170 เซนติเมตร นอกจากจะโด่งดัง และมีฐานแฟนคลับในประเทศตัวเองแล้ว ความน่ารักของเธอยังตกแฟนคลับต่างประเทศเพิ่มได้อีกเป็นจำนวนมาก พิสูจน์จากยอดไลค์และคะแนนโหวตต่างๆที่ผ่านมา ทั้งยังมาพร้อมหน้า หุ่น และความสามารถรอบด้าน โดยแฟนนางงามคาดว่าปีนี้ อิงฟ้ามีโอกาสลุ้นมงมากเป็นพิเศษ อาจจะเข้าไปถึงรอบท็อป 5 อันดับที่ 2 อลิซาเบลล่า เมนิน มิสแกรนด์บราซิล เป็นอีกคนที่หลายสำนักต่างโหวตให้เป็นตัวเต็งในปีนี้ เธอเป็นลูกครึ่งบราซิลอิตาเลียน วัย 26 ปี สูง 178 เซนติเมตร ด้วยรูปลักษณ์และท่าทางการเดินที่โดดเด่นตั้งแต่เข้ากองมาสวยทุกวันไม่พร่อง จนสะกดใจแฟนนางงามได้ทั่วโลก อีกทั้งเธอเรียนจบระดับปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ และจบระดับปริญญาโทด้านการเงิน สามารถพูดได้ 4 ภาษา ปัจจุบันยังเป็นผู้ก่อตั้ง Beyond Project ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือและสนับสนุนคนพิการอีกด้วย อันดับที่ 3 มาเรียนา แบ็กโกวา มิสแกรนด์เช็ก สาวงามจากเช็กที่ถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งตัวเต็ง เธออายุ 23 ปี ส่วนสูง 180 เซนติเมตร สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้านจิตวิทยา และกำลังศึกษาปริญญาโท Empire State College สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันทำงานเป็นครูสอนโยคะ นักเขียนอินฟลูเอนเซอร์ และนางแบบ ซึ่งจุดครองใจของเธอนอกจากความสวยพร้อมใช้แล้ว ยังสดใสและเป็นมิตร ทำให้หลายคนมองว่ายังไงเธอต้องได้ตำแหน่งกลับบ้านไปแน่ๆ อันดับที่ 4 ออกซาน่า ริเวลา มิสแกรนด์เปอร์โตริโก นางฟ้าเปอร์โตริโก วัย 27 ปี ที่มาพร้อมส่วนสูง 175 เซนติเมตร พูดได้ 3 ภาษาคือ อังกฤษ รัสเซีย และสเปน เรียนจบปริญญาตรีด้านการตลาดและโฆษณา ปัจจุบันเป็นนางแบบมืออาชีพ ภายใต้ในสังกัดสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเกิดและเติบโตที่รัสเซีย แต่ครอบครัวยากจนมาก จนต้องเข้ามาอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า กระทั่งอายุ 13 ปี ครอบครัวชาวเปอร์โตริโกได้รับอุปการะการประกวดครั้งนี้ของเธอ จึงเป็นการตอบแทนประเทศที่มอบชีวิตใหม่ให้ และตั้งใจคว้ามงทอง มงที่ 2 กลับสู่เปอร์โตริโกอีกครั้ง อันดับที่ 5 แอนไดนา จูลี มิสแกรนด์อินโดนีเซีย สาวหน้าคมจากแดนอิเหนา อายุเพียง 20 ปี อีกหนึ่งตัวเต็งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะนอกจากจะเป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพจัดเวทีประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 แล้ว ต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียเป็นสายสะพายที่แข็งแกร่งบนเวทีมิสแกรนด์อย่างมาก เพราะสาวงามจากประเทศนี้ผ่านเข้ารอบลึกๆ มาตลอดหลายปี สำหรับเธอคนนี้มาพร้อมส่วนสูง 182 เซนติเมตร ปัจจุบันเป็นนางแบบ ด้วยเสน่ห์ความงามอันน่าทึ่ง และความมุ่งมั่นทำให้เพื่อนๆนางงามหลายคนเห็นสมควรให้เธอได้รับมงมากที่สุดในปีนี้ อันดับ 6 พิทโวทีซาลาโวดี มิสแกรนด์กัมพูชา สุดท้ายที่คาดว่าจะปาดมงทองคือ พิทโวทีซาลาโวดี มิสแกรนด์กัมพูชา วัย 25 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตร ที่หน้าตาและรูปร่างเรียกว่าสวยประจักษ์ แถมในรอบห้องดำยังสร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการจากการพูดภาษาอังกฤษที่คล่องและมีเสน่ห์ โดยเธอลงทุนเรียนภาษาก่อนเข้ากองประกวดถึง 6 เดือน ตัวเต็งจาก 6 ประเทศที่ว่ามานั้นมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ส่วนใครที่จะรอชมสดรอบประกวดมิสแกรนด์ 2022 สามารถชมรอบตัดสินได้ในคืนวันที่ 25 ตุลาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป